สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ไปดูกันเลย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่ 3 นาฏศิลป์สศลา 3.2 เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนาฏศิลป์ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล ตัวชี้วัดสศลา ป.1/2 บอกสิ่งที่ตนเองชอบในการแสดงนาฏศิลป์ การแสดงนาฏศิลป์ไทย เป็นการแสดงที่มีความสวยงาม เป็นศิลปะที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะ แบ่งออกเป็น 5 ประเภท คือ 1. ระบำ 2. รำ 3. ฟ้อน 4. โขน และ 5. ละครนะคะ ประเภทที่ 1 ระบำนะคะ เป็นการแสดงที่ใช้ผู้แสดงตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ไม่เน้นการแสดงที่เป็นเรื่องราว แต่เน้นความสวยงาม ความพร้อมเพรียงของผู้รำนะคะ และมีดนตรีที่ไพเราะด้วยนะ ระบำแบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ 1. ระบำมาตรฐาน คือระบำที่เป็นแบบแผนและมีลักษณะเฉพาะตัว เช่น ระบำเทพบันเทิงนะคะ 2. ระบำเบ็ดเตล็ด คือระบำที่มีการประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาใหม่ เช่น ระบำเชียงแสนนะคะ ครูมีตัวอย่างประเภทของระบำมาให้นักเรียนชมนะคะ เรียกว่า ระบำไก่ค่ะ ประเภทที่ 2 รำนะคะ เป็นการแสดงที่มีทั้งการรำเป็นชุดๆ และการรำที่นำมาจากการแสดงที่เป็นเรื่องราว โดยจะมีลักษณะการรำที่มีรูปแบบมาตรฐาน และการรำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะคะ การรำแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1. รำเดี่ยว เป็นการรำที่มีผู้แสดงรำเพียงคนเดียวนะคะ เช่น ฉุยฉายพราหมณ์ค่ะ 2. รำคู่ เป็นการรำที่มีผู้แสดง2คนนะคะ เช่น หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาค่ะ 3. รำหมู่ เป็นการรำที่มีผู้แสดง2คนขึ้นไปนะคะ เช่น รำวงมาตรฐานค่ะ ครูจะยกตัวอย่างการแสดงการรำมาให้นักเรียนชมนะคะ เรียกว่า รำวงมาตรฐาน เพลง งามแสงเดือนค่ะ
มาเยือนสองลางามไรหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์คลายระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี
ประเภทที่ 3 การฟ้อน เป็นการแสดงพื้นเมืองที่มีรูปแบบและลักษณะการแสดงที่ต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคนะคะ โดยเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของแต่ละท้องถิ่น ทั้งเป็นการแสดงที่เป็นเรื่องราว การร่ายรำ การเกี้ยวพาราสี และขบวนแห่นะคะ ประเภทที่ 4 โขน เป็นการแสดงชั้นสูงของไทยที่มีเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งผู้แสดงจะต้องสวมหัวที่เรียกว่า หัวโขน เป็นการแสดงที่ใช้การรำตามบทพากย์เจรจาของผู้พากย์ ใช้วงปี่พาทย์ในการบรรเลงเพลงประกอบนะคะ ครูมีตัวอย่างการแสดงโขนมาให้นักเรียนชมนะคะ เรียกว่า พระรามรบทศกัณฐ์ค่ะ ประเภทสุดท้าย ละคร เป็นการแสดงที่เป็นเรื่องราว มีการแสดงบทบาทลักษณะต่างๆของตัวละคร ให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม สังคม วิถีชีวิต หรือเรื่องราวต่างๆนะคะ ละครแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้ 1. ละครรำ เป็นละครที่ใช้การร่ายรำดำเนินเรื่องนะคะ เช่น อีเหนา 2. ละครร้อง เป็นการแสดงที่ดำเนินเรื่องด้วยการขับร้อง และมีบทเจรจานะคะ เช่น สาวเครือฟ้า 3. ละครพูด ดำเนินเรื่องด้วยการพูดอย่างเดียวนะคะ เช่น มัทนะพาธาค่ะ ครูมีตัวอย่างของละครมาให้นักเรียนชมนะคะ เรียกว่า สาวเครือฟ้าค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนทำใบงานเรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ จากนั้นถ่ายรูปลงไลน์กรุ๊ป พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เย้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทย วันนี้นักเรียนทุกคนได้รับความรู้เยอะเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน